ครับ สวัสดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะ คลิปสุดท้าย อ่า เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะดูน้ำกลั่นด้านในแบตนะครับ เดือดทุกช่องไหม อันนี้ช่องนี้เดือดไหม อ่า เดือดทุกช่องนะครับ เดือดทุกช่องแล้วเราชาร์จไปประมาณแปดถึงสิบ อ่า ตอนนี้ได้แปดชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถอดที่ชาร์จออกเลยนะ โอ้โห เหม็นมากเลยหลังจากถอดที่ชาร์จออกแล้วนะครับ แหม่เสียงแอร์ทำงานพอดีเป๊ะ เดี๋ยวเรามาวัดค่า ซี ซี เอ กันเลยนะครับว่ามันจะขึ้นเหมือนที่ผมบอกไหมนะครับทุกคน ค่า ซี ซี เอ มันจะขึ้นเหมือนที่ผมบอกไหมว่า ตอนก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับ สามร้อยใช่ไหม พอดีไม่มีใครจับกล้องครับ อ่า สามร้อย แล้วนั่นอยู่ที่ แปดร้อยกว่าโอห์มใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ที่สิบเท่าไหร่นะ สิบสองโวลต์กว่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี้เซตค่า ซี ซี เอ ที่ ห้าร้อย เหมือนเดิม ไปครับ อ่า ตอนนี้ค่า ซี ซี เอ ดูเห็นแบตไหมครับนี่ แบตด้านบนจะขึ้นเต็มเลย ทีบแถบด้านบนนี่คือแบตนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์ สี่เก้า โวลต์ครับ และค่าโอห์มลดเป็นไงครับ ลดแล้วจาก แปดร้อย เท่าไหร่นะ แปดร้อย เยอะ แปดร้อย กว่านะครับ เหลืออยู่ แปดร้อยสาม โอห์มนะครับ ค่าโอห์มตอนนี้ ไปครับ แล้วก็ไปต่อดูค่า ซี ซี เอ กันเท่าไหร่เอ่ย มันจะขึ้นเท่าไหร่ครับ ค่า ซี ซี เอ จากเท่าไหร่นะเอ่ย ผมตั้งไว้ ห้าร้อย ใช่ไหมครับ จำได้ไหม และค่า ซี ซี เอ ก่อนชาร์จเท่าไหร่ครับ สามร้อย เท่าไหร่ สามร้อยเจ็ด นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ค่า ซี ซี เอ สี่ร้อยยี่สิบจุดหก นะครับ เป็นไงครับ จากการฟื้นฟูของเรา นี่คือค่า ซี ซี เอ คือค่าพลังงานแบตที่อยู่ด้านในนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวถอดค่า ซี ซี เอ ออกนะครับทุกคน แล้วทีนี้เดี๋ยวมาวัดค่าน้ำกันนะค่าน้ำเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ถ้าน้ำมันได้ อ่า ถ้าค่า ซี ซี เอ มันได้ น้ำมันจะได้ จำได้ไหมครับที่ผมบอกไป อ่า เดี๋ยวดูค่าน้ำกันนะครับทุกคน เป็นไงครับ อยู่ที่เขียวเลยครับผม เขียวกลางๆตรงเส้นพอดีเลย เขียวเกือบเส้นเลยนะครับ ค่าน้ำ เดี๋ยวดูนะครับ อันที่สองเป็นไงครับโอ้โห อยู่ที่เขียวเลยเส้นมาหน่อยนึงเลยนะครับ อันที่สามอยู่ที่เขียวกลางเป๊ะนะครับผมโอ้โห ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆทุกคน อ่า ซีสี่ก็อยู่ที่เขียวกลางเส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ห้ากันนะครับ ห้าก็อยู่เขียวกลางเส้นครับ ที่หกนะครับเป็นไง อ่าที่หกอยู่เขียวกลางเส้นเหมือนกันครับอ่าเห็นนะครับผม เพราะฉะนั้นค่า ซี ซี เอ ได้สี่ร้อยกว่าเนี่ยก็ถือว่า ดีมากเลยนะครับทุกคน ค่า ซี ซี เอ สี่ร้อยกว่าใช่ไหม เดี๋ยวเราปิดนะครับ อันนี้คือวันที่หนึ่งที่ชาร์จนะครับ จากค่า ซี ซี เอ สามร้อย สตาร์ท สามร้อยเจ็ด ใช่ไหมสตาร์ทรถไม่ได้ ตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบ สามารถสตาร์ทได้นะครับ ครับ สตาร์ทได้เปิดแอร์ได้ปกติเลย เพราะมันเลยไปเกือบ เลยไปร้อยกว่าแล้ว แต่ว่าอันนี้คือครั้งวันที่หนึ่งนะครับทุกคน ผมจะให้ทุกคนทำแบบเนี้ย อย่างสมมติทิ้งไว้วันนี้พอแล้วเลิกชาร์จแปดชั่วโมงใช่ไหมแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเลิกชาร์จปุ๊บ พรุ่งนี้มันเริ่มใหม่ มาเริ่มใหม่แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับทุกคน ก่อนที่เราจะ ฟื้นฟูแบตเราต้องวัดค่า ซี ซี เอ ก่อน นะครับ ว่าเท่าไหร่ ค่าโอห์ม ค่าโอห์มเท่าไหร่ ค่าโวลต์ที่อยู่ในแบตได้เท่าไหร่ โดยใช้เครื่องวัดค่า ซี ซี เอ ที่ผมแนะนำไปนะครับ นะครับทุกคน พอได้ปุ๊บเราก็ชาร์จฟื้นฟูนะครับ วันที่สอง ฟื้นฟูเสร็จปุ๊บ พอฟื้นฟูเสร็จ มันไม่มีหรอกครับที่ชาร์จฟื้นฟูแล้วมันจะยุบลงถอยลงมีแต่จะดันขึ้นดันขึ้นนึกออกไหมครับ ครับวันที่สองได้เท่านี้อ่าวันที่สาม ทำเหมือนเดิมก่อนชาร์จวัด หลังชาร์จวัด เช็คน้ำว่าเดือดไหม แต่น้ำกลั่นรู้สึกว่าของพี่สาวผมมันจะน้ำยุบไปหน่อยช่องนี้เดี๋ยวต้องเติมช่องที่ห้านะครับ นะครับ วัดปุ๊บเป็นไงครับ วันที่สี่เป็นไงครับ วันที่ห้าเป็นไง เหมือนเดิมไหมลองดู เสร็จแล้ว พอวันที่ห้ากับวันที่หกเนี่ยมันจะเป็นจุดไขแมทที่ผมบอก ว่าลองดูวันที่ห้ากับวันที่หกดิ ว่าค่า ซี ซี เอ มัน เพิ่มขึ้นหรือลดลงไหม ส่วนใหญ่มันจะไม่ไม่ลดลงนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็อยู่วันวันที่ห้าได้ สี่ร้อยห้าสิบ วันที่หกก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบห้า อย่างเงี้ย นะครับ อันนั้นคือจบภารกิจแล้วเราซ่อมแบตได้ สมบูรณ์และไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้งานได้ปกติและแบตเราเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาทีสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งความใหม่ นะครับ อันนี้คือเทคนิคการซ่อมแบตนะครับ ยังไงผมฝากทุกคน ลองไปซ่อมดูครับ ลองทำตามที่ผมบอก นะครับ ว่ามันจะได้ผลจริงไหม โดยการใช้เครื่องฟื้นฟู แล้วก็ใช้อุปกรณ์การฟื้นฟูสามชิ้นที่ผมบอกนะครับ เพราะถ้าขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไป ซ่อมไม่ได้ครับ ไอ้ค่า ไอ้โดยเฉพาะเครื่องวัดค่า ซี ซี เอ มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก และนอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนน่ะ ลองเช็คไดไดชาร์จดูนะครับ ไดชาร์จมันจะอยู่ใต้ ใต้เขาเรียกอะไรนะ ใต้คอมแอร์เนี่ยนะครับ เช็คง่ายๆครับทุกคน การเช็คไดชาร์จของทุกคนนะจะรู้ว่าดีหรือเสียเนี่ย สตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับปึ๊บ ถอดขั้วลบออกเลย ขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดอยู่นะครับ ถอดขั้วลบออกเลยครับปึ๊บ เนี่ยขั้วลบคือขั้วนี้ อันนี้บวกมันจะมีสายแดงฝาแดงอยู่ผมทำให้พี่สาวไว้ ถอดออกปุ๊บ ถ้าเครื่องยนต์ดับนะครับ ถอดออกสมมุติถอดขั้วลบออกปุ๊บ ถ้าเครื่องยนต์ดับปุ๊บ นะครับ ไปหาที่ร้านได้เลยว่านะครับว่า ตัว ชาร์จไฟ เขาเรียกอะไรเอ่ยไดชาร์จนะครับ มีปัญหาแล้วของคุณน่ะ แต่ถ้า สมมุติถอดขั้วลบออกปุ๊บ เครื่องยนต์ไม่เป็นไรปกติเดินปกติ อันนั้นคืออะไรครับ อันนั้นคือไดชาร์จของคุณไม่เป็นไรปกติทุกอย่าง อันนี้คือการเช็คไดชาร์จอีกอย่างหนึ่งสำหรับการซ่อมแบตรถยนต์นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตกม้าตายนะครับ เพราะว่ามันเคยตกม้าตายมาหลายคนแล้วว่าแบตเสียแบตเสียจริงๆ แบตไม่ได้เสียครับ ไดชาร์จถ่านหมดครับ ไดชาร์จเราก็จะมีแปลงถ่านมีชุด เขาเรียกอะไรนะ คัตเอาท์สวิตช์เหรอครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยอ่ะ นะครับ มีชุดนี้ ตัวส่วนใหญ่ ตัวเขาเรียกคัตเอาท์สวิตช์หรืออะไรนะครับ มันชอบเสีย นะครับ ของไดชาร์จเนี่ย แปลงถ่านมันยาวมันไม่ค่อยหมดหรอกครับ แปลงยาวถ่านจะยาวมันคืบนี้เลย นะครับ ยังไงลองทำตามที่ผมบอกดูนะครับ แล้วถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าผมก็ลองทำแบบนี้มาหลายคลิปแล้วไอ้หลายครั้งแล้วมันได้ผลทุกครั้งเลยนะ โดยเฉพาะรถคันนู้นนะครับที่จอดอยู่นั่น ผมซ่อมมา หลายรอบแล้วหลายแบบหลายอย่างก็ไม่ได้ ลองทำแบบนี้จึงได้ผลอยู่นะครับ ตอนนี้แบตก็ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า หรือไงนะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ ลองทุกคนลองทำดูนะครับ นะครับ ลองทำดูว่ามันจะได้ผลอย่างที่ผมบอกไหม ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ